ดิฉันนางสาวสง่าทาทองผู้อำนวยการสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดปทุมธานี ส่วนจังหวัด ปทุมธานีในวันนี้ ตามพระราชบัญญัติการเลือกตั้งสมาชิกสภา5 วัน และด้วยอายุของสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดปทุมธานีได้สิ้นสุดได้กำหนดให้วันที่ 1 กุมภาพันธ์ 2568 เป็นวันเลือกตั้งสมาชิกสภาองค์การตามโค้งสุดท้ายการเลือกตั้งสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดหรือ Big Day ขึ้นในวันนี้ ซึ่งการดำเนินการดังกล่าวจะมาทำหน้าที่ใช้สิทธิเลือกตั้งตามรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย พุทธศักราช 2560 ให้
บุคลากรทางการศึกษา รวมทั้งน้องๆนักเรียนนะครับ ที่เข้าร่วมกิจกรรมในวันนี้ ที่จะสามารถปฏิบัติหน้าที่ได้เป็นคนดี เป็นคนซื่อสัตย์สุจริตเข้าไปทำหน้าที่ในองค์การบริหาร
อย่างเป็นทางการอีกหนึ่งรอบนะคะสำหรับการรณรงค์การเลือกตั้งนะคะในครั้งนี้จากสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้ง 3 2 1 ขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ เย้ ค่ะ กราบขอบพระคุณทุกท่านค่ะเดี๋ยวเราจะเคลื่อนที่นะคะไปด้านหน้าขบวน
รายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่สายด่วน 1444
ครับขอบคุณครับสำหรับในกิจกรรมโค้งสุดท้ายของการเลือกตั้งสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดปทุมธานีในวันนี้นะครับจัดขึ้นโดยสำนักงานคณะกรรมการเลือกตั้งจังหวัดปทุมธานีเนี่ยต้องการที่จะให้ทุกๆภาคส่วนนะครับเห็นความสำคัญของการออกไปทำหน้าที่ใช้สิทธิ์เลือกตั้ง สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดปทุมธานีที่กำลังจะมีขึ้นในวันที่ 1 กุมภาพันธ์เนี่ยนะครับต้องการให้ทุกภาคส่วนเนี่ยได้ ให้ความสำคัญแล้วก็โดยเฉพาะผู้ที่มีสิทธิ์เลือกตั้งนะครับ ได้ไปใช้สิทธิ์กันอย่างพร้อมเพรียง โดยเลือกผู้ที่ไปทำหน้าที่แทนนะครับ เลือกคนดีคนที่ตัวเองมีความไว้วางใจนะครับทำหน้าที่แทนพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดปทุมธานีครับ